ไปยืนเข้าห้องน้ำ
โอเคมาเปิดเพลงจ้า พร้อมค่ะห้า สี่สาม
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ซี เอ็น จี นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้ทั้งเสียงหัวเราะเสียงเพลงอาจจะมีซึ้งๆบ้างน้ำตาซึมบ้างนะครับแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตของทุกๆคนนะครับเอาละครับและเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเราได้ทำการรวบรวมคะแนนทั้งคุณผู้ชมทั้งหนึ่งร้อยท่านในห้องส่งนะครับรวมทั้งน้องไบร์ทและน้องเนสด้วยนะครับและตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของคุณผู้ชมและทีมงานของน้องเนสแล้วนะครับ
แล้วก็อธิบายกฎกติกาของรายการแจมดาวที่เราย้ำไปย้ำมาให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ ผู้เข้าแข่งขันของเราได้รับทราบนะครับว่า คนที่ได้รับโหวตในวันนี้ได้รับเงินไปก่อน หนึ่งหมื่น บาทนั่นก็คือเป็นคะแนนเสียงจากท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้รับโหวตวันนี้จะแพ้นะครับเพราะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะเวลานี้สามารถหยิบโทรศัพท์ของท่านแล้วก็โหวตมาตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้เป็นทั้งหมดเขตอย่าลืมนะครับท่านสามารถเติมเต็มชีวิตให้กับผู้เข้าแข่งของเราได้อย่าลืมนะครับถ้าชอบน้องแก้วตาหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับแล้วก็คุณเกียรตานะครับหมายเลขสี่สิบสองส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดครับ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเอาละครับเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปนะครับถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง เปิดครับ ผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับคือน้องแก้วตารับของรางวัลไม่ใช่รับของรางวัลรับรางวัลไปก่อนเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทจาก Mark Up Cosmetic ครับ ผู้ชนะจาก Mark Up Cosmetic นะครับมอบให้ก่อนเลยสำหรับคุณเพียตานะครับได้รับรางวัลนะครับปลอบใจไปก่อนเลย ห้าพัน บาทครับ
เงินกัมพูชาครับ
อืมคูณคูณหมื่น ไม่ใช่คูณหมื่นสาม หนึ่งร้อยเท่ากับหมื่นสามป่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าใครคิดได้โทรเข้ามา โอ้ ปวดหัวเลยนะฮะ
มันจะได้รู้ว่าเงินมันเยอะไง
เอาเยอะเอาเอาเยอะแล้วกันก็เจ็ดหมื่นเท่ากับเก้าล้านหนึ่งแสนอ่ะ
ห้าพันบาทก็เกือบจะถึงเก้าล้านกันแล้วกัน ช่างเถอะ
เข้าใจเข้าใจ เอาแล้วนะ
เอาเป็นอันว่าถ้าท่านผู้ชมอ่า
เราเราเราจะมาแนะนำท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าชื่นชอบผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งคู่ก็อยู่ในท่อนไหนหรอก
ครับ
วันนี้วันนี้ก็กลางยาวกลางก้างยาวอะไรก็ไม่รู้
ก้างยาวก้าวยาว
วันก่อน
ห้าสี่สามสอง
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะถ้าชื่นชอบผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งคู่ก็อย่าช้าเลยค่ะหยิบโทรศัพท์แล้วก็ กดมา
ที่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดนะครับ
มาให้กับผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบ
ครับ
ครับผม
ครับ
ไหวนะ แล้วมาถามน้องไบร์ทบ้างครับเป็นไงครับความรู้สึกวันนี้ครับ
ต้องบอกว่า คือไม่เคยมาร่วมรายการนี้เลยครับเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ประทับใจมาก
ครับพี่พี่ทราบดีครับ
ประทับใจมากครับผมที่มีโอกาสมาร่วมรายการ
มา
ได้
มาคนรักก็ต้องประทับใจ
แลกไปน้องแลกไปแลกไปอย่าให้ครับ แลกไป
ครับผมก็ได้มารับรู้ชีวิต ความต่อสู้ของคนทั้งสองคนนี้นะครับผม
เขาเรียกการต่อสู้นะ
สู้นะครับก็ถือว่าเหมือน ทำให้ไบร์ทแบบแรงบันดาลใจด้วยเป็นแรงบันดาลใจให้ไบร์ทแล้วก็ให้กับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าโชคดีมากครับที่ได้มารายการนี้ขอบคุณมากนะครับ
ดีๆครับ
ดีใจค่ะเพราะว่ายังยังดีใจอยู่นะคะว่ายังมีรายการดีอยู่ที่อยู่ที่ไทยค่ะเพราะว่าได้ให้โอกาสคนที่แบบว่า ได้โอกาสอยู่ทางด้านการเรียนหรือว่าการศึกษาเนี่ยก็ดีใจกับทั้งสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบ คอยติดตามรายการนี้แล้วก็ขอให้สนับสนุนรายการดีนี้ต่อไปนะคะ
น่าจะไปเป็นสะใภ้ใต้เหลือเกิน
นี่นี่เราก็แซวจนไบรท์ก็พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวก็กลายเป็นเบสอีก เออนะ เอาต่อต่อ
ขอบคุณก่อนครับ
ครั้งหน้ามาอีกไหมไบรท์
โอ้โหมาครับ
มา
ครับไม่เชิญก็ต้องมา
รายการเรายินดีต้อนรับนะฮะแน่หน้าตาดีแบบนี้และน่ารักแบบนี้น้องเนสด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้เป็นสีสันให้กับพวกเรามากและโอกาสหน้ายินดีต้อนรับและก็เชิญมาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้อีกนะครับขอขอบคุณนะครับน้องไบรท์และน้องเนสครับ
สำคัญอีกแล้วนะครับ ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้เลี้ยง อะไรไม่ดีดีนะ ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมท่านผู้ชมครับ
ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม อาจจะเจ้าชู้ในวันที่ไม่มีเธอ
นั่น ไม่นั่นก็
วัวให้ถูกรักผู้ให้เลี้ยงแกก็ไปไม่เป็นเลย
เอาไม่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 
ห้าสี่สามสองช่วง
ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม อาจจะไม่เจ้าชู้อาจโทษทีที
ตีหัวไว้เลยกูหรือเปล่าคะ โตรีบไปบอกเลยโต
เฮียไม่ไม่โดนหรอก
อ่ะ
เราทักกันแบบนี้
อ่ะ
เจ้าชู้ในวันที่ไม่มีใคร
มา
อยากทักไบร์ทแบบนี้บ้างไหม
มา ภาพยนตร์นะห้
แล้วไม่
ช่วง
า
แล้วไม่หลบด้วยนะเมื่อกี้อยู่อย่างนี้
ห้าสี่
ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมครับ อาจจะเจ้าชู้ในวันที่ไม่มีใคร แต่จะไม่หลายใจในวันที่ฉันมีเธอ
วันนี้สวัสดี
สวัสดีครับ